ครับ สวัสดีครับผม อยู่ช่อง เอ็กซ์ เจ Walk Channel ครับผม คุณกำลังดู การ live stream ไลฟ์สด บนหน้าจอคอมอยู่นะครับผม อ่าผมไลฟ์สดอยู่นะทุกคน แป๊บนึงทั้งคู่ อ่าสวัสดี สวัสดี ใครเข้ามาแล้ว พิมพ์มาในช่องแชทได้เลย พิมพ์มา พิมพ์มา พิมพ์มาได้เลย ใครมีคำถามอะไร คอมเมนต์มาได้เลย แป๊บนึง มีคำถามแล้วคอมเมนต์มาได้เลย ผมมาประมาณสิบแปดนาที นะ อ๋ออ๋อผมจะบอกในไลฟ์นี้ให้ คำถามที่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ถามเยอะๆกันมาแบบรัวๆนะผมจะทำเป็น คิว แอนด์ เอ เป็น อี พี อี พี หรือไม่ก็เป็นเป็น part เป็นอะไรก็ตามอ่ะ อาจจะเป็น อี พี หรือไม่ก็เป็น part นะ ทำเป็น part part ไป ทำเป็น อี พี ไป มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย เปิดเพลงแก้เหงาแต่เปิดเพลงแก้เหงาแต่ เพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ รอสักครู่รอสักครู่ มีคำถามอะไร คอมเมนต์มาในช่องแชทได้เลยนะ เราจะเข้ามาตอบ ถ้าตอบไม่ทันเดี๋ยวทำเป็น คิว แอนด์ เอ โอเคไหมจบ เป็น อี พี หรือไม่ก็เป็นเป็น part ไปโอเคจบ เป็น อี พี หรือไม่ก็เป็น part นะ โอ้ถามแค่นี้อ่ะถามอีกได้เลย ถามอีกเลยถามอีกเลย เดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์สด ไลฟ์สดครั้งนี้เดี๋ยวมีมีให้ดูย้อนหลังนะมีให้ดูย้อนหลัง จะเป็นเพื่อนผมหรือแม้กระทั่งใครก็ตามผม ผมไม่ว่าอะไร ถือว่าเป็นเพื่อนกันถือว่าเป็นเพื่อนกัน เปิดเพลงเปล่าเดี๋ยวฟังเพลงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง โอ้สัส
ใครแล้วเลยจะรู
เพลง้นี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะผม จากโปรแกรมจุกครับผม ผู้สนับสนุนใจดีหลักของผมครับ
ในใจชั่วกาล
แอปจุกครับผม มีมีฟังก์ชันใหม่นะ
ที่เรา
แอปจุกอะ
ได้ผ่านพบ
ฟังก์ชันจุกบัตครับผม
ที่เรา
สามารถร้องเพลงคาราโอเกะได้เลย
รักเธอ ที่ฉันหามาเนิ่นนาน แต่ความรักก็เหมือนเลือนลางหายจากในเป็นดังเธอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าจะให้รู้พร้อมกันได้ต้องกี่
ถามได้ไม่ต้องตกไม่ต้องเกรงใจถามได้ถามได้
กีดกันด้วยกัน ไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วย
เดี๋ยวผมไปทำเป็น คิว แอนด์ เอ ให้ดู
ตาฉันไม่หวั่นไหว
เราไปทำเป็น คิวแอนด์ เอ ให้
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์ ไอ้ ลิงก์ของขวัญให้ครับของขวัญพิเศษครับผม
ในตอนจบสุดท้ายนิยาย
ต้องโหลดแอปมาเท่านั้นนะ
มักให้คนห่างไกล
ผมผมทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งให้
กลับมาเพื่อพบเจอ บอกเราเจออีกครั้ง
ผมทิ้งไว้ ใต้เดี๋ยวผมทิ้งให้ เดี๋ยวผมทิ้งให้
แต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได
ไปดูทุกคลิปได้เลยทุกคลิปจะมีลิงก์
้
Facebook ของแอปพลิเคชันเขา
ใที่
นะเป็นของขวัญ
จะใกล้กัน
ของรางวัลของรางวัล ให้ทุกคนได้เข้าไปกด
ด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
รับรางวัลกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิป ทุกคลิปนี่แหละผมจะแจกใต้ใต้ใต้ description
ด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วย
ใต้คลิปผม นะ แล้วก็ใต้ stream นี้ด้วย
ใช่ไหม
ถ้าผมว่างนะผมจะมา แปะลิงก์ให้นะ แล้วแปะลิงก์ให้ ถามได้ถามเยอะๆได้ ผมชอบผมชอบ
กีดกันด้วยแผ่นฟ้าไม่ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
โยโย่
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม ใช่ไหม กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ ใช่ไหม ใช่ไหม
สักครู่สักครู่
เฮ้ย
ไลฟ์สดอยู่
ไม่มีสดสดอะไรหรอกบ้าบอ
นี่ไงไลฟ์สดลง YouTube เนี่ยมันเห็นฟ้าด้วย
ไม่ต้อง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  มั่วอย่ามั่ว
นี่ไงไลฟ์สดอยู่เนี่ย
จะไรจะว่าอะไรผิดไป
แม่อยากลองทำ YouTube ดู ไม่ได้เงินแต่ได้ดูคลิปตัวเองก็ดีใจแล้ว
จากกันวันนั้นเรื่องของเราจะนานเท่าไร
อย่าไปครับผม
เธอเองก็คงจะมีใคร
จะถามอะไรก็ถามได้ พิมพ์ในช่องแชทได้เลย
มีบางครั้งที่คิดถึงเรื่องเก่าที่ เดิมที่ชวนเธอไปในวันนั้น
พิมพ์มาในช่องแชทเลยนะ
ที่เดิน
อ่านอยู่อ่านอยู่
ที่เธอไป ยังทนไม่ไหว ภาพเธอยังชัดเจนและยังในหัวใจ
อ๋อเออ
ฉันยังคงติดอยู่ที่เธอ วนอยู่เหมือนเธอเมื่อไม่มีเธอ Yeah.
เชี่ย
ภาพเธอยังติดในหัวใจ อยู่เสมอไปไม่ว่านานแค่ไหน No ฉันยังนอนติดอยู่
ตกแล้วเอ๊ะ
อืม
เหมือน
ไปเร็ว
ตั้งแต่ที่เราเลิกกันวันนั้น
อะไร มีหน้าต่างแล้ว
ขอโทษที่ฉันเธอสบาย
มันตกกลัวอะไรวะ
แต่แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ว่ารักของเราเปลี่ยนไปแล้ว โอ้ จะคงมีใครบางคนที่กำลังคอยจะเลี้ยวและคอยมามองตา แต่ฉันได้เพียงแค่มองตาตาตาในค่ำคืนที่เพียง
เราไม่ถามอ่ะ
เลย
ไม่คืนไม่ได้วันเธอ
เลยไปจะรีเสื้อแล้ว
ไม่ต้องเธอ
แป๊บนึง
อีกทุกๆวันที่เป็นประจำไม่ใจทำให้ใจเป็นทุกอดีตที่ไม่เพียงสิ่ง
แป๊บนึงสักครู่นะ
เสื้อแล้ว
เดี๋ยว
แต่วันที่เธอไป
อะ
ยังทนไม่ไหว ภาพเธอยังชัดเจนและยังในหัวใจ
อะไร เออ
ฉันยังคงอยู่ที่เดิม
เก็บไม่ทันแล้ว
เมื่อไม่มีเธอ
มันตกแล้ว
ภาพเธอยังติดในหัวใจ
เออ
อยู่เสมอไปไม่ว่านานแค่ไหน
มันตกแล้วนะ ขออีกสักแป๊บนึง
ฉันยังรออยู่
ถามมาได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะไปทำ คิว แอนด์ เอ ให้ดู
ขอโทษที่ฉันเธอสบาย
อีกแปดนาที
แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ว่ารักเดิมของเรา
ฟังเพลงยาวๆไป
ฉันยังนอน
คอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาได้ตอนนี้ยังทันอยู่ พิมพ์ในช่องแชทได้เลยคอมเมนต์มาในช่องแชทเลย มีคำถามอะไรเดี๋ยวไปถามให้ เร็วๆพิมพ์มาเร็วๆ
แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ไม่มีวัน
แอมพายจำกัดหรือบอกให้เราเด็กสำหรับเรื่องจักรกล สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือช่องนานาจิตตัง วันนี้แอร์จะมาเล่าเรื่องคำเตือนของพระเกจิอาจารย์กันนะครับ
เพลงหมดแล้วเหรอ
ฉันรู้ดี
สองท่าน
อ่าเพลงมาละ
ว่าทุกทีที่
ส่วนหนึ่งที่อยากจะเตือนญาติโยมที่อยู่ทางยุโรปหรืออเมริกาก็คือว่า
ความ ฉัน จะพร้อมจะทำทุกทางก็เพื่อให้
ถ้ามีลูกมีหลาน
เรา
มีญาติมีโยม
อยู่ด้วยกัน
นั้น
สายดาวมือเธอฉันดูอ่อน
ให้หาทางเตรียมขยาย กลับบ้านเราได้แล้ว
โยน
อะไรวะมึงล็อกทำไมเนี่ย
ส่วนจะมีอะไรเกิดขึ้นในระยะเวลาต่อไป ก็ปล่อยให้เป็นปริศนาถือว่าเรารู้
เพราะว่า ฉันไม่เคยลืมฉัน
แล้ว เรื่องเหล่านี้บางทีรู้ไป
ไม่เคยลืมเขา ไป
เราก็พูดทั้งหมดไม่ได้
สัก ยังคิดถึงเขา
ขณะเดียวกันถ้าพูดทั้งหมด
คิดถึงเขา
ญาติโยมก็อาจจะ
ที่เธออยู่กับฉันฉันใจร้ายแบบนี้
ตกใจ ขณะนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ตามอยู่ครับ
โทษคน
ทำ
เออ
ไม่อยาก
ให้การเดินทาง
ตามอยู่เหรอเออขอบใจมากขอบใจมาก
เธอใจคนที่ดี
และอาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางด้วย
บ้าได้แล้วเรา
และควรค่อยๆหาทางเตรียมขยาย กลับบ้านเรา มาทำไร่ทำนา ทำน่าจะยังดี แม้ว่าจะไม่มีเงินมีทองมากมาย แต่ถ้าพออยู่พอกินไม่ต้องตกเป็น
โจโจโจ
การร้ายไม่ต้องตกอยู่ในสงครามระหว่างชนชาติระหว่างศาสนา ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปก่อนดีกว่า ถึงจะลำบากแต่ไม่เสียชีวิต
ที่ที่ที่ยามมอง
ปลอดภัยไว้ก่อน
สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นเขา
คราวนี้ถือเป็นการบอกกล่าวเรื่องนี้
สิ่งที่เธอบอกว่าฉันมีทุกอย่างเป็นเป็นมาฉันก็เลยฉันคิดถึงเขา
ที่ชัดเจนที่สุด เท่าที่อาตมาเคยพูดมาแล้ว บันทึกเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รู้มากนี้สุดท้ายก็ไม่ลืมคิดถึงแต่รักมัน
ความจริงเกิดมาประมาณสี่วันแล้วก็คือ
ฉันผิดเองเป็น
แม่วันนี้เรียนออนไลน์ไม่รู้เรื่อง
แถบย้ายประเทศ ซึ่งเรื่องนี้อาตมาเองไม่มีความเห็น ว่าท่านจะอยากย้ายประเทศด้วยเหตุผลใดก็ตาม ต้องบอกว่าเชิญตามสบาย แต่สิ่งที่อาตมาอยากจะบอกก็คือว่า
เรียนไม่รู้เรื่องจริง
บางประเทศที่ท่านย้ายไป จะเผชิญหน้ากับวินาศภัยที่น่ากลัว บางประเทศที่ย้ายไป ท่านจะกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง
โอ้ ย
พูดง่ายๆก็คือ คนอื่นเขารังเกียจเราหมด บางประเทศ
เทศบาลบ้านโนนไทย อยู่ที่เทศบาลนครขอนแก่น ให้นักเรียนมาโหวตอาหารกลางวันที่ตัวเองอยากจะกิน โดยเขาเขียนว่าเราทุกคนควรมีสิทธิ์เลือกซึ่งในภาพ เห็นว่ามีการนำเมนูตัวอย่างอาหารที่แตกต่างกันออกไปถึงสิบเมนูประกอบไปด้วยฉันชอบมากไอเดียเลิศที่สุดของเรียนเนี้ยเนี่ย เขียวหวานเบญจรงค์
มีคำถามเลย
ข้าวไก่
พิมพ์ในช่องแชทเลย
สายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ยเราต้มในลักษณะเดียวกันกับที่หลักสี่แต่เราต้มสี่ทีนี้หมอก็เลยบอกอธิบายเพิ่มเติมว่าหลักฐานหลักฐานที่แสดงออกถึงความ
เราแล้วปิด
ถามแค่
สามารถของเจ้าวัคซีน
ถามแต่ไม่อ่านคำถาม
ขออภัยของไวรัสเดลต้า
โอ้ยอ่านอ่านอ่าน
แม้คนที่ได้รับวัคซีนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือมันเก่งขึ้น
เร็วเร็ว จะเต้นตรงไหนก็ไปเต้นไปเอาออกไปเลย
ไวรัสมันเก่งขึ้นมันเจอกับวัคซีนมันเกิดหลักฐาน
ออกไปเล่นได้ไงอะคอม
หมอบอกจากความเห็น
จะ
ย้าย
จากข้อมูลและ
ยกไปไหน
ย้ายห้องแหนงไป
ความเห็นของนัก รอนันต์
ไม่มีไม่มีไม่มี
จงแก้ววัฒนา บอกว่า
ไปอยู่หน้าห้องน้ำข้างบนย้ายขึ้นไป
แม้จะพบว่าคนติดเชื้อได้หลังจากการได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้ว คนที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วคือคนติดเชื้อได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ในจำนวนที่ติดเชื้อแล้วนั้นมีอาการหนักเข้าโรงพยาบาลถึง
มีคำถามอะไรคอมเมนต์มาเลย
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีผู้เสียชีวิตจากการติดไวรัสสายพันธุ์เดลต้า
เพราะป้าคนเดียว ผิดที่ป้า
เอาปลั๊กออกไปด้วย
ทั้งหมด ราย
เวลามึงเสียบปลั๊กให้เสียบได้แล้วเวลาเองเอาปลั๊กออกไม่ออกไม่ได้
ไวรัสมันหลบ
ขี้เกียจอ่ะ
ถ้าเองออกไม่ได้เองไม่ต้องเอาเองก็ไม่ต้องเสียบปลั๊ก
โดยบอกว่า ได้มากขึ้นนะคะซึ่งถ้าเป็นในอังกฤษไม่ใช่เฉพาะที่
มันเอาไว้เรียนนะ
ไทยนะในอังกฤษแม้การฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกามีถึง สิบสอง รายหรือ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดศรีสะเกษเปิดเรียนวันแรกโรงเรียนมีการทำการเรียนการสอนแบบ on hand ค่ะซึ่งเป็นมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการที่เขากำหนดเอาไว้โดยคุณครูโรงเรียนบ้านตุงที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเปิดเทอมวันแรกแต่ที่นี่เปิดเรียนวิธีเดียวเท่านั้นคือ on hand ยังให้เด็กๆอยู่ที่บ้านผอ.สิทธิวัฒนบุญพิพัฒน์ก็เลยแบ่งคุณครูออกเป็นกลุ่มกลุ่มละห้าคน
เดี๋ยว
เพื่อจะนำใบงานของนักเรียนที่ศูนย์จ่ายใบงานก็
แล้วแล้ว รีบเชื่อแล้ว
อีก
คือที่ทำการผู้ใหญ่บ้านและแต่ละบ้านคุณครูก็จะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์พ่วงแบบนี้แหละและเอาใบงานไปให้นักเรียนที่บ้านหลังโพสต์ออกไปอุ้ย
สามนาที ขอโทษที่วันนี้เงียบไป
และท่านผอ.น่ารักมากเลยนะผอ.
ไม่มีอะไรจะพูด
วัดนี่หน้ารถมีนี่ด้วยอ่ะ ที่สแกนอุณหภูมินะคุณจะให้เด็กมาสแกนมือก่อนก่อนที่มารับใบงานดีดีอันนี้คือชนะเลิศนะคะโรงเรียนเปิดเทอมแล้วโรงเรียนเปิดเทอมแล้วบางโรงเรียนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงเข้มและพื้นที่สีแดงเนี่ย
เหงา อ่านกระทู้พันทิปอยู่
เขาก็มีนักเรียนส่วนหนึ่งในการเรียน onsite ไปเรียนที่โรงเรียนทีนี้การไปเรียนที่โรงเรียนของเด็กๆค่ะ
แล้ววันหลังผมจะพูดเยอะกว่านี้ทุกคน
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เด็กๆจะต้องเจอคือการรับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนเราไม่ต้องห่วงเด็กหรอกเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเวลาเขาทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็กินเขาเรียกว่าถาดของใครของมันช้อนใครช้อนมันอยู่แล้วสิ่งที่ก่อน
ไปเลย ไป เร็ว
มาแล้วเจอกันใหม่ ไลฟ์สดหน้าครับผม สำหรับไลฟ์สดครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใครก็ฟังหรอกว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับ และไม่พลาดไลฟ์สดของเราครั้งนี้ด้วยครับผม ใครอยากทำคลิปเลยคอมเมนต์มา เดี๋ยวจัดให้สะสมใจกันเลยทีเดียวโอ้โห สำหรับคลิปนี้ไป live stream นี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ คอมเมนต์มาได้เลยใต้ล่างคลิป
เห็นเขาด่า
หรือในช่องแชทก็ได้ โอเคนะ ไปละ ปิดกล้องนี้ดีกว่า ฟังเพลงกันยาวๆ
จะต้องตั้งกรรมการบริหารพรรคแทนคนใหม่ก่อน ส่วนเลขาจะเปลี่ยนหรือไม่ยังไม่มีสัญญาณจากหัวหน้าพรรค